สวัสดีค่ะ พี่เอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ไอซ์ค่ะ
เอ๊ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้พี่จะพาไปทำความรู้จักกับเสาที่ ห้า ค่ะ หรือการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญของฝ่ายผลิต และฝ่ายซ่อมบำรุงค่ะ หรือที่เรียกว่า Training and Education นะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ จากเสาที่ผ่านๆมาเนี่ยน้องๆก็คงจะเข้าใจกิจกรรม ที พี เอ็ม มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
กิจกรรม ที พี เอ็ม เนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างศักยภาพของเศรษฐกิจเนี่ยให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยจะต้องสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงขึ้น รวมถึงการบริหารจัดการที่มีความทันสมัยมากขึ้นด้วยค่ะ
การพัฒนาธุรกิจเนี่ยจะสำเร็จได้ก็จะต้องมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในงานนะคะ แล้วก็เครื่องจักรค่ะ เราเนี่ยจะต้องทำให้บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ในสภาพการทำงานจริงๆเนี่ยพนักงานฝ่ายผลิตจะมีความสามารถในการเดินเครื่องจักรค่ะ เพื่อที่จะทำหน้าที่ผลิต ส่วนฝ่ายซ่อมบำรุงก็จะมีความสามารถในการดูแลรักษาเครื่องจักร แต่เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะเลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะเทคนิคในการทำงานค่ะ
เนื่องจากเครื่องจักรเนี่ยเกิดการเสียหายแล้วก็การซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้งนะคะ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงทำให้เครื่องจักรเนี่ยเกิดการชำรุดเสียหายค่ะ และการหยุดชะงักชะงันนะคะ หรือการเกิดของเสียค่ะที่มีสาเหตุมาจากเครื่องจักรค่ะ ผลลัพธ์ที่ตามมานะคะ ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรเนี่ยลดต่ำลงค่ะ แล้วก็ทำให้เนี่ยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผลผลิตเนี่ยลดน้อยลงด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งในการออกแบบเครื่องจักรเนี่ยอาจจะออกแบบให้มีการใช้งานยากค่ะ บำรุงรักษาลำบาก จึงทำให้มีการขัดข้องเสียหายบ่อย ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะในการทำงาน ในการใช้เครื่องจักรการดูแลเครื่องจักรให้กับพนักงานค่ะ
โดยต้องคำนึงถึงความต้องการนะคะ ความสามารถเฉพาะบุคคลค่ะ ชนิดของงาน และก็วิธีการที่เหมาะสมสำหรับองค์กรนะคะ เพื่อให้การทำ ที พี เอ็ม เนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแนวคิดพื้นฐานในการฝึกอบรมคืออะไร หนึ่ง พื้นฐานของการฝึกอบรมเลยก็คือ On the Job Training หรือ โอ เจ พี เป็นการฝึกปฏิบัติงานโดยให้พนักงานได้ทดลองทำงานจริงไปพร้อมกับการเรียนรู้ และพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง ซึ่งจะเน้นการเพิ่มศักยภาพ ความรู้ ความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มผลผลิตประกอบการของธุรกิจด้วย สอง ทักษะความชำนาญหรือ skill โดยทั่วไปทักษะความชำนาญหมายถึงความสามารถในการทำงานที่ตนเองรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี ทักษะจะต้องมาจากพื้นฐานสำคัญคือ ความเข้าใจใช้เป็น ซึ่งถ้ายิ่งใช้เวลาน้อยในการแก้ปัญหาที่พบสิ่งผิดปกติ ก็ถือว่ามีทักษะความชำนาญมาก ถ้ามีประสบการณ์หรือมีการฝึกอบรม และเข้าใจรายละเอียดของข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระบบ ก็จะเป็นการเพิ่ม skill อีกด้วยนะคะ สาม ทักษะความชำนาญ ห้า ระดับ ในการเพิ่มทักษะความชำนาญนั้น อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่า พนักงานที่อยู่ในหน่วยงาน หรืออยู่ในตำแหน่งต่างๆ มีทักษะความชำนาญอยู่ในระดับใด เพื่อที่จะได้พัฒนาให้มีเทคนิคที่ดีขึ้นไป โดยการฝึกอบรมจะต้องดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป และพัฒนาให้สูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้พนักงานเข้าใจอย่างละเอียด รวมถึงสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแบ่งทักษะความชำนาญออกเป็น ห้า ระดับคือ ระดับ ศูนย์ ไม่ได้รับการฝึกอบรม ระดับ หนึ่ง มีความรู้แต่ยังปฏิบัติงานไม่ได้ ระดับ สอง สามารถปฏิบัติงานได้แต่ยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่ ระดับ สาม สามารถปฏิบัติงานได้แทบจะไม่มีข้อผิดพลาด และระดับที่ สี่ รู้และเข้าใจอย่างถ่องแท้โดยสามารถสอนผู้อื่นได้ด้วย สี่ บุคลากรที่มีทักษะความชำนาญในเรื่องเครื่องจักร พนักงานในฝ่ายผลิตสามารถปฏิบัติงานได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด และสามารถปรับตัวให้ทำงาน รู้และเข้าใจเครื่องจักรที่พัฒนาและทันสมัยได้ ส่วนพนักงานฝ่ายซ่อมบำรุง มีการพัฒนาความสามารถหรือเทคนิคต่างๆ ในการบำรุงรักษาเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนั่นเอง โดยความสามารถที่ต้องการให้พนักงานฝ่ายผลิตมีก็คือ หนึ่ง ความสามารถในการค้นหาจุดบกพร่องต่างๆ ของเครื่องจักร และมีความสามารถในการปรับปรุงแก้ไข สอง ความเข้าใจในฟังก์ชันและโครงสร้างของเครื่องจักร และสามารถค้นหาสาเหตุของความผิดปกติได้ สาม เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเครื่องจักรกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และสามารถคาดคะเนความผิดปกติทางคุณภาพได้ล่วงหน้า สี่ มีความสามารถในการซ่อมแซมเบื้องต้น ความสามารถที่ต้องการให้พนักงานฝ่ายซ่อมบำรุงมีก็คือ หนึ่ง สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเดินเครื่องจักรได้อย่างถูกต้อง และการบำรุงรักษาประจำวัน สอง สามารถตัดสินใจได้ว่าเครื่องจักรอยู่ในสภาพปกติหรือผิดปกติ สาม สามารถค้นหาสาเหตุของความผิดปกติ และสามารถเลือกวิธีการกลับให้สู่สภาพเดิมได้อย่างถูกต้อง สี่ สามารถเพิ่มความไว้วางใจของชิ้นส่วนหรือเครื่องจักรได้ และสามารถยืดอายุการใช้งานได้ ห้า สามารถเพิ่มความง่ายในการบำรุงรักษาเครื่องจักร และสามารถลดเวลาในการซ่อมบำรุง หก มีเทคนิคในการตรวจสอบเครื่องจักร และสามารถใช้เทคนิคนั้นทำให้เป็นมาตรฐานได้ และ ห้า การสร้างบรรยากาศเพื่อพัฒนาตนเอง ในการสร้างบุคลากรที่มีทักษะความชำนาญในเครื่องจักรที่มีความทันสมัยนั้น สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ใช่เพียงแค่การสอนเท่านั้น แต่ควรสร้างสภาพการทำงานที่จะช่วยให้พนักงานสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อเสริมความรู้ อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ การดำเนิน on the job training นั้น จะต้องมีการสำรวจทักษะความชำนาญของพนักงานแต่ละคน และควรมอบหมายงานที่เหมาะสมกับความสามารถ และทักษะความชำนาญของพนักงานแต่ละคนด้วย
การดำเนินกิจกรรม หก ขั้นตอนสำหรับการเพิ่มทักษะความชำนาญของพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายซ่อมบำรุง ขั้นตอนที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายและแนวทางหลัก หลังจากที่ได้สำรวจวิธีการฝึกอบรมที่ใช้อยู่จริงในปัจจุบัน บริษัทต้องสำรวจระบบการเพิ่มทักษะความชำนาญของบุคลากรในแต่ละหน้าที่ และแต่ละบุคคลที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน และทำการทบทวนเพื่อค้นหาปัญหาต่างๆ บนพื้นฐานของการฝึกอบรม และต้องมีความชัดเจนในเรื่องนโยบายพื้นฐาน จุดประสงค์ของการดำเนินการ และแนวทางหลักของกิจกรรมการฝึกอบรม เพื่อให้เหมาะสมกับบริษัทของตนเองที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ขั้นตอนที่ สอง การสร้างระบบการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญของพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายซ่อมบำรุง การที่บริษัทต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดท่ามกลางการแข่งขันของธุรกิจ และความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว การสร้างบุคลากรให้มีทักษะความชำนาญในเรื่องเครื่องจักร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก อย่างในด้านการผลิตมักมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะระบบการผลิตมีแนวโน้มจะเข้าสู่ระบบการไม่ใช้คนในการเดินเครื่องจักร โดยการนำหุ่นยนต์มาใช้ ดังนั้นฝ่ายผลิตเนี่ยจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งระบบ เพราะถ้าเครื่องจักรทำงานติดขัดอะไร ก็จะต้องสามารถแก้ไขได้ ขั้นตอนที่ สาม การดำเนินการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญของพนักงานฝ่ายผลิต และฝ่ายซ่อมบำรุง หนึ่ง กำหนดหลักสูตรการฝึกอบรม เป็นการกำหนดหลักสูตรการฝึกอบรมนะคะ ว่าจะเพิ่มความสามารถของผู้ที่เกี่ยวข้องจนถึงระดับใด ควรอบรมเรื่องอะไร หรือควรใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะ เมื่อได้ศึกษาเครื่องจักรที่มีอยู่ในบริษัท สอง เตรียมแผนการอบรมและสื่อการสอน เป็นการสอนให้มีการฝึกฝนพัฒนาตนเองค่ะ โดยเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเองที่ประกอบไปด้วยวิชาต่างๆที่เหมาะสมกับบริษัท สื่อการสอนที่จำเป็นในการฝึกฝน และเอกสารประกอบการอบรม สาม การเตรียมห้องฝึกอบรม ห้องฝึกอบรมหนึ่งห้องเนี่ยควรมีพนักงาน หกถึงสิบ คนค่ะ และมีอุปกรณ์สื่อการสอนที่จัดเตรียมไว้อย่างครบถ้วน สี่ การดำเนินการฝึกอบรม การอบรมเนี่ยจะเน้นการฝึกฝนเป็นหลักนะคะ เพื่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ โดยต้องคำนึงถึงความเชื่อมโยงกับงานที่ทำอยู่ เพื่อให้สามารถเสริมสร้างทักษะของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ สี่ การสร้างระบบการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญและการดำเนินการ การพัฒนาบุคลากรจำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำ on the job training หรือการพัฒนาตนเอง และจะต้องสามารถตอบสนองต่อเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หรือเครื่องจักรที่มีระบบการทำงานแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้การสร้างและพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะความชำนาญที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยให้พนักงานมีความสามารถในการทำงาน และดึงเอาความรู้ต่างๆมาใช้ได้ ซึ่งจะต้องทำการประเมินด้วย เพื่อพัฒนาต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ในการประเมินควรมีการชื่นชม การเลื่อนตำแหน่ง เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้บุคลากร ใช้ความรู้ความสามารถ และตั้งใจฝึกอบรม เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป ขั้นตอนที่ ห้า การเตรียมสภาวะแวดล้อมสำหรับการพัฒนาตนเอง เป็นการเสริมสร้างความสามารถ หรือจุดอ่อนต่างๆที่พบระหว่างกระบวนการทำงาน โดยวิธีการพัฒนาตนเอง เพื่อเสริมสร้างทักษะความชำนาญให้สูงขึ้น โดยอาจใช้การอบรมผ่านวิดีโอ หรือการแนะนำหนังสือต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการอบรม ขั้นตอนที่ หก การประเมินผลของกิจกรรม และศึกษาแนวทางที่จะดำเนินต่อไปในอนาคต เป็นการจัดทำการประเมินกิจกรรมที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมา และมีการประเมินผลของการฝึกอบรมแก่พนักงานแต่ละคนว่าได้ผลอย่างไร เนื่องจากในปัจจุบันการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา จึงต้องมีการฝึกอบรมเพื่อให้ความรู้ใหม่ๆ ตามทันเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งในระบบการฝึกอบรมหรือกระบวนการฝึกอบรมเนี่ยก็จะช่วยให้บุคลากรมีความชำนาญในเรื่องเครื่องจักรและการทำงานที่ดีมากขึ้นค่ะ รวมถึงสามารถพัฒนาองค์กรให้มีความเจริญก้าวหน้าตามทันเทคโนโลยีในอนาคตอีกด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่าเสาที่ ห้า การฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญให้กับพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายซ่อมบำรุง หรือ Training and Education เนี่ยมีความสำคัญมาก ที่จะทำให้พนักงานเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในงานและเครื่องจักรของตนเองค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยองค์กรเนี่ยต้องให้การฝึกอบรมในเรื่องของ on job training นะคะ ทักษะความชำนาญในการทำงานแล้วก็เครื่องจักรค่ะ รวมถึงช่วยสร้างสภาพการทำงานนะคะ เพื่อให้พนักงานเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยจะมีการดำเนินกิจกรรมทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ
อีกอย่างเลยนะคะเสาที่ห้าเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับเสาอื่นๆ จากที่ได้อธิบายมาแล้วค่ะ อย่างเสาที่ หนึ่ง การปรับปรุงเฉพาะเรื่อง ถ้าพนักงานมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็จะทำให้สามารถหาจุดบกพร่องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนเสาที่สองนะคะ การบำรุงรักษาด้วยตัวเองค่ะ และเสาที่สามนะคะ การบำรุงรักษาเชิงวางแผนค่ะ การที่พนักงานเนี่ยได้รับการฝึกอบรมให้สามารถดูแลเครื่องจักรได้เนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มทักษะในการทำงานให้กับพนักงานค่ะ ในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องจักรนะคะ แล้วก็การซ่อมบำรุงค่ะ
อ๋อและยังมีอีกอย่างนะคะเสาที่ สี่ การบำรุงรักษาเชิงคุณภาพ ถ้าพนักงานเนี่ยสามารถใช้งานเครื่องจักรได้อย่างถูกต้อง ก็จะทำให้ในกระบวนการผลิตเนี่ยเกิดของเสียน้อยลงนั่นเองค่ะ
จริงๆทุกเสาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ งั้นวันนี้เนี่ยพวกพี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย